พาไปดูไฮเปอร์คาร์ไฟฟ้าโฉมใหม่ของในเครือ BYD
อ่าฮะ
ตัวนี้ชื่อว่า FangChengBao
ก็ต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ออกมาหลังจากเขาตอนก่อนนี้เขาอะไรนะ U9 ดิ BYD U9 ที่มึง
หยางหว่างหยางหว่าง
อย่างว่าที่มึงมาโชว์ที่มอเตอร์โชว์อะจอดไว้แป๊บหนึ่ง
BYD ตอนนี้มีแบรนด์ย่อยหลายตัวนะฮะมี
อ่า
BYD เอง
อ่า
แล้วก็มีแบรนด์ย่อยอย่างหยางหว่างหยางหว่างนี่มาบ้านเรายัง
อ่า มาในล่าสุดเพิ่งมา
มาแล้วเริ่มจองแล้วฮะ
ยังเอามาจอดโชว์เฉย
ยังไม่ขาย แล้วก็เดี๋ยวมีเดนซ่า
อ่า
นะฮะแล้วตัวนี้จะเป็นแบรนด์ที่ 3ที่เป็นแบรนด์ย่อย
ครับ ครับ
ของ BYD นะครับชื่อว่า
ครับ
FangChengBao
ออกเสียงกันให้ดีๆนะครับ
นะฮะ FangChengBao เขามีการจัดประชุมของแบรนด์นี้นะครับเป็น Spring Conference แล้วก็ได้เปิดเผยรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ 3 รุ่นเป็น SUV 2 รุ่น
ครับ
เป็น ในรุ่น Super 3 หรือว่าเป่า
ครับ
3 เป่านี่แปลว่าซูเปอร์
ครับ
นะฮะเป่า 3 กับเป่า 8 นะฮะเอ๊ะทำไมไม่เรียกเป็นป๊อกไปเลยนะฮะจะได้เรียกเป็นป๊อก
ครับ
8 ป๊อก 9 อะไรเงี้ย
เดี๋ยวไม่ดีไม่ดีอย่า
เหรอ มันจะได้เพลิดเพลิน
เป็นการบันเทิงเงินอีกแล้ว
อ๋อเลยฮะ
อ่า
ส่วนตัวนี้ชื่อว่า Super9 หรือว่าเป่า 9เป่า 9 เป็น
เป่าเก้า ครับ
speedster เลยนะครับ
อ่า
ออกแบบโดยคุณ WolfgangEggrt
ครับ
นะคนคนนี้นี่ถ้าไปดูประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยเขาเคยออกแบบ Lamborghini ออกแบบ Audi มานะครับแล้วก็เป็นคนประกาศเปิดตัว FangChengBao ตัวนี้เองนะครับซึ่งมีหลายรุ่นด้วยกันนะมีเป่า
ครับ
3 เป่า 5อุ้ยมีหลายรูปทรง
หลายตัวหลายโมเดลครับ
เป่า 8นะฮะแล้วก็เป่า 9 นะฮะ
ครับ
ถ้าเป่าไม่ดีอาจจะ ไม่ผ่านก็ได้ <laughs> แอลกอฮอล์
นะ อย่าว่าไปนั่นอีกก็อย่าไปเป่าอ่ะ
นะฮะ
นะ
อ่ะมันเป็นรูปทรงอะไรครับเนี่ย
จริงจะบอกว่าเป็น
ครับ
มันเป็นทรงแบบเหมือนเขาเรียกเป็นจะเป็น
roadster
roadster ก็ได้หรือเป็นทรงที่ว่าเป็นคลาสสิก sport car ในสมัยอดีตก็ได้เพราะจริงๆทรงนี้รถปัจจุบันก็มีหลายตัวนะถ้าเมื่อกี้ตอนแรกก็คุยกันบอกว่าคุยกับพี่หลามบอกว่าเอ๊ะ
เหรอ นี่ ฮะ
โมเดลนี้เขาทำแปลกนะไม่มีกระจกหน้าจะขับได้ไหม
ไม่มีกระจกหน้านี่วิ่งไปนี่ ลมตีหน้าหน้าหันเลยนะ
คือไม่มีกระจกหน้าใช่ครับแต่ถ้าไปย้อนดูดีจริงๆอ่ะแบรนด์ระดับโลกอย่าง
ครับ
Ferrari ก็ทำมาก่อน
เฮ้ย
เฟอร์รารี่ก็มีครับตัว Monza SP1
ครับ ครับ
ออกมาก่อนก็ทรง จะบอกทรงเหมือนกันเลย
แรงบันดาลใจดีกว่า
ทรงเหมือนกันเลยกระจกหน้าไม่มีแล้ว cockpit เป็นเหมือนคุณนั่งบนรถ ฟอร์มูล่าวันอ่ะคือแบ่ง cockpit เป็นข้างๆ
นี่คนนั่ง
คือมีสองเบาะแต่แยกกันนะ
ซ้ายกับขวา
แต่พี่วิธีจริงๆแล้วคือเวลาเขาบอกใครบอกว่าจับมือไม่ได้เขามีช่องข้างล่าง
ฮะ
พี่ก็
อ๋อลอดใต้หากันได้
คือพี่ไม่สามารถจะซบกันได้แต่พี่สามารถจับมือกันได้
โอเค
นะ
โอ้โห
เป็นคอนเซปต์ที่หลายๆยี่ห้อทำครับเฟอร์รารี่เองก็ทำมาก่อน
แล้ว เวลาขับเร็วๆไม่มีกระจกหน้าอย่างนี้ทำยังไงอ่ะ
หมวกกันน็อกครับ
ใส่หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกครับ พี่หลามไม่ต้องคิดอะไรครับเหมือนกับ
ซื้อ รถยนต์มาขับเนี่ยเพราะว่าไม่อยากขี่มอไซค์แล้วใส่หมวกกันน็อก
เอ้า พี่เคยเห็นเมืองไทยเคยมีมาช่วงหนึ่ง KTM ที่เป็นรุ่น4ล้อ
แล้ว
ก็นั่นก็เหมือนกันนั่นก็ต้องใส่หมวกกันน็อกขับครับเพราะไม่มีกระจกครับ
ใส่หมวกกันน็อก โอ้โห
คือฝนตกวิ่งไม่ได้เลยครับรถกลุ่มนี้นี่ฝนตกนี่จอดนะฮะ
อ๋อ ถ้าเราใส่หมวกกันน็อกขับเวลาฝนตกหัวเราก็ไม่เปียก
ตัวเขาจะเปียก
แต่อย่างอื่นเปียกหมด
ก
<laughs> จะบ้าเหรอ
ลุ่ม นี้อย่าไปว่าเรื่องนี้ครับฝรั่งเองไม่ว่าจะเป็นในประเทศในยุโรปหรือทางอเมริกาเองที่ซื้อไปอย่างเฟอร์รารี่ก่อนที่ออกรุ่นนี้มาแบบรถทรงอย่างเงี้ยมาก็บอกว่าเจอปัญหาเดียวกันครับรถกลุ่มนี้ขับรถไปถ้าฝนตกก็หาที่จอดครับ
ฮะ ครับ ครับ
ไม่สามารถใช้งานได้
แล้วกฎหมายบ้านเราเนี่ยขับรถยนต์ไม่มีใครบังคับไม่มีกฎหมายบังคับให้สวมหมวกกันน็อกด้วย
ครับ อ่า
บางคนซื้อรุ่นนี้มาขับแล้วก็ไม่สวมหมวกกันน็อกวิ่งไป
ครับ
พอความเร็วสัก80เกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ
น้ำตาไหลน้ำตาไหล
ก็
<laughs> ลมตี น้ำตาไหล
พี่หลามไม่ทันสมัย จริงๆจะบอกว่าพี่หลามต้องดูให้ดีๆวิธีแก้ปัญหาอย่างเงี้ยเรื่องน้ำตาไหลเนี่ยพี่บอกอะไร80ไหลใช่ไหม
ทำไมฮะ คือ 80ไหล
พี่ไปซื้อ Ray-Ban ใส่ฮะ
มันก็เข้าลอดแว่นอยู่ดีมันแยงด้านข้างอยู่
Ray-Ban ขี่200ยังไม่ไหลเลยพี่ดูทอมครูซน้ำตาไหลไหมทอมครูซอะ
ไหลแต่มัน เช็ด
Top Gun อะ
ไหลแต่มันเช็ด
นั่นเป็นแรงบันดาลใจให้ผมคิดเลยนะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ต้องซื้อ Ray-Ban
โอ้ย
ใส่แล้วไม่น้ำตาจะไม่ไหลแต่ผลปรากฏนะครับลองแล้ว
มีแว่น
แค่60เท่านั้นครับ เหมือนดูซีรีส์เกาหลีนี่มันอะไรซีรีส์
โศกเศร้า
ล่าสุดหลานม่าอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วออกจากโรงหนังใหม่ๆน้ำหูน้ำตาไหลซึ้ง
เป็นไงซึ้ง
ทอมครูซหลอกเรา ใช้คำนี้ทอมครูซหลอกเรา
ต้องใส่เป็นพวกโอ๊กเล่เลยแว่นวิบากอย่างนั้นน่ะไม่ไหล
อ่า ครับ
นะฮะตอนสมัยผมขี่มอไซค์ซิ่งผมก็ใส่โอ๊กเล่อย่างนั้นแหละเพราะสมัยนั้นยังไม่มีกฎหมายบังคับให้ใส่หมวกกันน็อก
ครับ ทำไมพี่ไม่เคยบอกผมบ้างผมจะได้ไม่ต้องไปซื้อ Ray-Ban
<laughs> เราไม่เจอกันตอนนั้น พี่เมยไปซิ่งอยู่แถวไหนนนทบุรีผมอยู่
ปลายเลยฮะนี่ ช็อตเนี้ยพิสูจน์แล้วจากการขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวปาย
ฮะ ฮะ
ตอนขี่ในเมือง ก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยในเมืองเราไม่ใส่หมวกกันน็อกแวบได้ไหมอะไรอยากแบบอารมณ์แบบขี่ฮาร์เลย์แบบ ใส่เท่ๆใส่ Ray-Ban นะน้ำหูน้ำตาไหลเลย60เท่านั้น
เท่ๆ ใส่เลแบน <laughs> นะฮะเขาบอกว่า FangChengBao Super9 ตัวนี้จะเปิดตัวในงานนี่
ครับ
Beijing International Automotive
อ่าฮะ
ตกลงไม่ได้ไปแล้วนะครับคุณผู้ชม
เมื่อกี้คุยกันหลังไมค์ก่อนคุณผู้ชมต้องเล่าอย่างนี้คุณผู้ชมเท้าความหนึ่งเราคุยกันหลังไมค์อยู่และเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมเขาจำได้ในคลิปก่อนๆบอกว่าเดี๋ยวจะไปเดินนู่นเดินนี่จะไปถ่ายรถคันนู้นคันนี้มา
ก็นี่ไงก็เราก็มาบอกนี่ไง
เล่นก่อนเลยไหมกลั
ไม่ได้ไป
วโดนคุณผู้ชมเล่น
เพราะว่าแบรนด์ที่เขาจะพาไปอ่ะเขายกเลิกกระทันหัน <laughs> ก็ทั้งหมดเลยทั้งแก๊งเลยเนี่ยที่จะไปเนี่ยมีหลายคนเลย
อ่ะฮะ ครับ
ก็วืดกันไปตามๆกัน
ก็เป็นอันว่าเป็นผู้อะไรประสบอุทกภัยฮะ
ผู้ประสบภัย เขาจะไปอีกทีในเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มันเลยไปแล้วงานมันจัดเลยไปแล้วคงต้องไปหางานอื่นเดินแล้วฮะ
ไม่เป็นไร ว่ากัน ไม่เป็นไร นะฮะแต่ตัว Super 3นี่โอ้โห
ครับ
ทรงดีมากนะนี่ดู
เขามีหลายตัวไงบอกว่ามีรถหลายทรงเพราะเนี่ย
เฮ้ย ทรงดี
มี SUV มี MPV
ครับ
แต่ที่เขาเอาตัว Super9 มาเนี่ยเบา9เนี่ยมาเพราะว่าเป็นเหมือนเป็นอะไรเรียกเป็นรถ
ครับ
ที่คนใฝ่ฝันเอามาโชว์ตัวก่อนในแบรนด์นี้นะฮะ
แน่ ใช่ ครับ
ก็ต้องบอกว่า
สวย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 
ตอนนี้ต้องดูว่าตัวไหนที่เขาจะขายก่อนแล้วก็จะเริ่มเรียกวางจริงจังเนี่ยราคาเท่าไหร่เพราะจริงๆ
ใช่ คือ
BYD เองก็ทำรถในกลุ่มอย่างตอนนี้ที่ทำยันหว่างอ่ะตัว U9 มาเนี่ย
อ่า ฮะ
ก็เป็น hypercar เจ้าแรกๆของฝั่งจีนเลยแหละ
ใช่ U8 ก็เป็นรถตู้ที่แบบหมุนรอบตัวได้
U9 นี่ก็หมุนได้
หมุนได้เหมือนกันล้อแบบเดียวกัน
ล้อแบบเดียวกับเทคโนโลยีไฟฟ้ามอเตอร์แยก
เยี่ยม
หมุนล้อคนหมุนวิ่งสวนทางกลับรถได้โดยไม่ต้องใช้ เขาเรียกไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเพราะจริงๆคลิปนี้ถ้าคุณผู้ชม search เดี๋ยวผมหาคลิปไปดู
ครับ
ใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวขึ้นข้างหลังให้ดูว่า
มี
มีว่าเจ้า U9 เนี่ยที่เป็น hypercar เนี่ยกลับรถได้เขามีเอามาวิ่งอยู่ในเมืองจีนอยู่
เรียกว่าม้วนอยู่กับที่อ่ะ
ม้วนเลยอ่ะม้วนโชว์ว่าตอนนี้แรงเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่ากลับรถได้
นะ ฮะ งั้นก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนักข่าวสำนักอื่น
ครับ
ไปถ่ายมาให้ดูแล้วกัน ที่งานเวที
ฝากกันง่ายๆกันเลยฮะ
ก็เราไม่ได้ไปแล้วนี่ นะฮะ
ฝากนี่ไงฝากคุณอู๋
อูสปินนาย
พี่นายเข้าฮะ
ไม่รู้เขาอยู่กี่วัน
อยู่
นะฮะ
เขาเนี่ยอัปเดตล่าสุดนะ
เขาไปกับภรรยาเขาเรายังไม่อยากรบกวน
ก็ พาภรรยากลับบ้านเขาบอกงั้นเขาบอก
ใช่ภรรยาเขาเดี๋ยวนี้รีวิวรถเพิ่มด้วย
นะฮะ
สุดยอด
เดี๋ยวฝากคุณอู๋แล้วกัน
นะครับ โอเค
ครับ